สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องปอมแปมนะคะ วันนี้น้องปอมแปมได้มาเข้าโรงเรียนนะคะ ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ อ่า เพื่อที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ วันนี้ปอมแปมของเรานะคะ อยู่ อ่า ซุ้มเดียวกันนะคะ คอกเดียวกันกับ หนุ่มน้อยบัวบานสุดหล่อนะคะ โอ้โห ปอมแปมโยกรออาหารใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ โยกรอใหญ่เลยค่ะ หิวหรือยัง ปอมแปมหิวหรือยังลูก อ่ะ โอ้โห อ่ะไหนขอของวง งวงขอหน่อยแล้ว โอ้โห วันนี้มีหันหน้าเข้าหาหนุ่มด้วยนะคะ แต่วันนี้หนุ่มหันตูดใส่ซะงั้น หนุ่มหันตูดใส่นะคะ วันนี้ สาวๆโยกใส่ใหญ่เลยนะคะ อาจจะห่างหายไปนานนะคะ กับน้ำเสียง ของหนูรัตนะคะ โอ้โห ดูท่านะคะ โอ้โห เจ้าบัว ชิลมากเลยค่ะ ยืนยังไงให้โลกจำนะคะ โอ้ สุดชิลมากเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ชิลมาก อือหือ เท่มากเลย ยืนชิลมากเลย จะทำยังไงก็ได้ สำหรับพี่บัว ขนาดท่ายืนนะคะ ยังไม่เหมือนใครสุดยอดเลยค่ะ พระเทพพระบุตรสุดหล่อนะคะเนี่ย จองไว้ให้ป๋อมแปมนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะจองไว้ให้ลูกสาว โตขึ้นเนื้อหอมมากๆแน่เลย พี่บัวบานของเรา โอ้โห วันนี้อยู่ในคอกกับ พี่บัวนะคะ แล้วก็พี่ชื่น แล้วก็น้องปอมแปมนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นน้องวันดีนะคะ โอ้โห น้องวันดีอ้วนมากเลยค่ะ พี่สาวของน้องสุพรรษานะคะ หน้าตาเหมือนกันมากเลยค่ะ ครอบครัวนี้ เห็นพี่วันดีแล้วก็คิดถึงน้องสุพรรษาขึ้นมาทันที อุ้ยหันตูดใส่ด้วย พี่วันดีตกใจเราหรือเปล่านะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นน้องทองเพชรกับคุณแม่ทับทิมนะคะ วันนี้ทองเพชรยังไม่เปิดนะคะ วันนี้ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังสงบเสงี่ยมอยู่นะคะ ยังไม่มีใครร้องโอดโอยนะคะ ยังไม่มีใครร้องนะคะ ยังไม่มีใครเกี้ยวก้าว
ลมในหิติดเดินจังหวัด มาลมนี้ติดลอยจังหวัดน้องจ้าเลย
อืม โควิดทำพิษ <laughs> รอบสาม
อ๋อ
รอบแรกรอบสองก็จะตายอยู่แล้ว พอรอบสามมา ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเหลือเลย กินข้าวกับเกลือทีนี้ คนกินข้าวกับเกลือได้ แต่ช้างไม่มีหญ้ากินไม่ได้ โอ้ พี่วันดี อ๋อ รู้ อยากเล่นเหรอคะ ขี้เล่นเหมือนสุพรรษาไหมนี่ อ้วนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ หน้าฟัดมากเลยค่ะ อ้วนหนังย่นแบบ อื้อหือ เนื้อแน่น ขาเป็นขา นี่มันช้างหรือฮิปโปนะคะทุกคนค่ะ สุดยอดเลย
ขาดอะไรมันสู้เลย
พี่สาวน้อย สาวงามแห่งบ้านขุนชัยทอง สาวน้อยที่มีมารยาทเรียบร้อยเป็นที่หนึ่ง คุณรัศตรีผ้าพับไว้ วันดีเปิดแล้วค่ะ วันดีเปิดแล้ว วันดีเปิดแล้ว ทองเพชรมีเสียงเล็กน้อย โอ้โห ดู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 พี่บัวของเราค่ะ อือหือ ท่ายืนสุดชิล อ๋อ จะจีบกันใหญ่ละ บรรยากาศวันนี้ก็ จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ โอ้โห ตอนนี้ดูดูเดี๋ยวพาไปดูพี่วันดีค่ะ โอ้โห ดูเขาทำอะไร พี่วันดีทำอะไร สงสัยคิดถึงน้องสุพรรษาแน่เลย ดูทองเพชรสุดหล่อดีกว่า โอ้เจ้าทองเพชรกำลังกินนมนะคะทุกคนค่ะ อ๋อ ว้าว มีขาที่ห้าออกมาด้วย โอ้ย แต่มุมนี้มืดมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ต้องขออภัย ไม่เห็นขาที่ห้าของทองเพชรเลย แต่ติดใจพี่วันดีมากกว่านะคะ เหมือนเจ้าอ้วนสุพรรษาเลยค่ะ โอ้โห ปอมแปม ปอมแปมแย่งหญ้าพี่วัว วันนี้ที่โรงเรียนก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ ในระหว่างที่รอโรงเรียนเปิดนะคะ หยุดยาวนี้พี่ๆ เอฟ ซี ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ มาเที่ยวหาน้องได้นะคะ ที่สุรินทร์นะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ก็ อ่าอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่แมสนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนาะโควิดก็มารอบที่สามแล้วนะคะ ก็เป็นห่วงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ